ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับหัวข้อ Pick a Deck เขาชอบอะไรในตัวเราเสน่ห์ของเราคืออะไรนะคะ วันนี้มาหัวข้อแบบว่าผ่อนคลายสบายๆสำหรับคนที่สถานะยังไม่ชัดเจนก็ได้ หรือว่าสถานะชัดเจนแล้วก็ได้นะคะ ให้ดูไว้เป็นแนวทางเป็น guideline นะคะ การอ่านแบบเป็นการอ่านแบบ general reading อาจมีตรงบ้าง หรือไม่ตรงบ้างให้ดูเป็นความบันเทิงเพื่อความสนุกนะคะ ดูสนุกสนุกไม่อินแล้วก็ไม่ซีเรียสมากเกินไปนะคะ ทีนี้มาเลือกสำรับไพ่กันค่ะ เลือกหลังไพ่ที่เห็นแล้วก็ชอบแล้วก็สะดุดตามากที่สุดนึกถึงเขาคนนั้นให้ดีๆ ตั้งจิต ให้มีสมาธิดีๆนะคะ อย่าวอกแวกอย่า ทำนู่นทำนี่ไปด้วยแล้วเลือกไพ่ไปด้วย ให้ วิธีเลือกการเล่นแบบนี้นะคะ เพื่อให้ได้ตรงตรงมากที่สุดให้เราแบบอยู่นิ่งๆเลย แล้วก็นึกถึงหน้าคนนั้นคนคนนั้นเนี่ยคนเดียวเลยนะคะ ทีนี้มาเลือกไพ่สำรับที่ชอบกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม เลือกตามหลังไพ่รูปที่ชอบได้เลยนะคะ สำหรับคนที่เลือกกองไพ่ใบที่หนึ่งกองที่หนึ่งนะคะ สำรับที่หนึ่งเขาชอบอะไรในตัวเราเสน่ห์ของเราคืออะไร ทีนี้ได้ไพ่ The Sun เสน่ห์ในตัวของคุณเนี่ยคือความสดใส คุณสวคุณส่องสว่างให้ทุกคนรอบข้าง คือ The Sun เนี่ยคุณอยู่ที่ไหนที่นั่นก็มีแต่ความสุข มีแต่เสียงหัวเราะ คุณสามารถทำให้คนที่มีความเศร้าในจิตใจเนี่ยจางหายไปได้ คือเหมือนคล้ายๆเป็นตัวบันเทิงในกลุ่มนั้นๆใน ในที่ที่คุณอยู่ ทีนี้ไพ่สติกบอกว่าเขาน่ะเห็นคุณมีความยุติธรรม รู้ว่าอะไรผิดอะไรถูก เป็นคนมีเหตุมีผลในตัวเองรักความยุติธรรมเป็นที่สุด ไม่คิดคดโกงใคร คุณเลยเป็นที่รักของคนรอบข้าง คือถ้าใครร่วมงานกับคุณเนี่ย คุณจะมีคน คุณจะเป็นคนที่ไม่เอาเปรียบใครเลย คือแบ่งสรรปันส่วนได้แบบยุติธรรม ทีนี้ต่อมาได้ไพ่เก้า เก้าไม้เท้า คุณเป็นคนแบบลุยงานโดยไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคที่มีเข้ามา ไม่ว่าจะเจออุปสรรคอะไรคุณก็ยังขยันขันแข็ง เดินหน้าทำงานต่อ ผู้หญิง ผู้หญิงแบบนี้เขาจะเรียกว่า worker working woman ในการทำงาน คุณเป็นคน เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คุณเป็นคนรู้ถึงปัญหาแล้วก็แก้ปัญหาต่างๆได้ดี ทีนี้ไพ่ต่อมาได้ไพ่สองถ้วย คุณมีความจริงใจ มีความเข้าอกเข้าใจต่อคนรอบข้างได้ดี คุณมอบความรักที่จริงใจให้กับคนอื่น เป็น เป็นความจริงใจอันบริสุทธิ์ที่เขาหรือคนรอบข้างของคุณเองเนี่ยสัมผัสได้ คุณเองก็มีความเข้าใจในตัวเขาหรือว่าอีกฝ่ายได้เป็นอย่างดี ทำให้ใครๆก็ ที่เขาอยู่ใกล้คุณเนี่ยรู้สึกอุ่นใจเมื่อได้อยู่กับคุณ คือคุณมีความเข้าอกเข้าใจต่อรายละเอียดของคนรอบข้างต่อเขาเอง ว่าคนรอบข้างต้องการอะไร เขาต้องการอะไร คุณมีความแบบเห็นใจผู้อื่นอยู่เสมอ คุณเป็นคนที่มีความเด็ดเดี่ยว คือหมายถึงความเข้มแข็ง ความอดทน และการควบคุม อารมณ์จิตใจได้ดี คุณใช้การควบคุมจิตใจต้านทานสิ่งต่างๆ ที่เข้ามากระทบตัวคุณเองได้ดี ความเข้มแข็งในจิตใจคุณทำให้ผู้ชายยอมสยบได้ คือ ถ้าเกิดมีปัญหากันหรือมีทะเลาะกันเนี่ย ด้วยคุณเป็นคนมีความยุติธรรม ด้วยคุณเป็นคนที่มองโลกสดใส ด้วยความที่คุณมีเหตุมีผล คุณจะใช้เหตุใช้ผลมากกว่าการทะเลาะเบาะแว้งแบบคนงี่เง่าหรือเอาแต่ใจ คือคุณไม่ไม่ไม่ได้เป็นคนแบบนั้น ทีนี้ไพ่แปดเหรียญ คุณมีความใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆของคนรอบข้าง นั่นคือที่ทำให้เขาและคนรอบข้างประทับใจคุณ คุณสามารถ อดทนทำในสิ่งที่คุณรัก ทำจนมันสำเร็จ นั่นคือที่ใครๆมองคุณว่ามหัศจรรย์ คือคุณไม่ค่อยมีความย่อท้อต่ออุปสรรคหรือแบบ คือคุณตั้งใจอยากจะทำอะไร คุณก็ทำแบบนั้น ทำอยู่แบบนั้นจนมันสำเร็จ ทีนี้ควีนถือดาบ คือตัวคุณเป็นคนที่มีภาวะ ผู้นำสูง เด็ดเดี่ยวสูงมาก แต่ สำคัญที่สุดคือคุณมีความอ่อนโยนและละเอียดอ่อน มีความละมุนอยู่ในความแข็งแรง ความแข็งแกร่ง ความเป็นผู้นำนั้น คุณเป็นคนที่ใช้เหตุใช้ผลนำเหนืออารมณ์อะไรดีไม่ดีก็ตัดสินได้อย่างชัดเจน ไพ่เก้าถ้วย คือคุณมีความพอใจหรือภูมิใจในสิ่งที่มี คุณพอใจกับสิ่งเล็กๆน้อยๆที่อาจไม่ได้มีมากกว่าใคร แต่คุณก็มีความสุขทุกครั้งที่คุณ อืม ที่คุณทำอะไรหรือได้อะไรมา แม้กระทั่งของเล็กๆน้อยๆที่เขาให้คุณอาจจะเป็น ข้าว ข้างทางหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เขาทำให้คุณ คุณก็สามารถดีใจแบบว่ากระโดดโลดเต้นกับสิ่งเล็กๆน้อยๆนั้นได้ เขาเรียกว่าคุณเป็นคนมีความสามารถที่แบบมีความสุขกับสิ่งเล็กๆน้อยๆรอบตัวคุณเอง ทีนี้ไพ่เจ็ดไม้เท้าก็แบบไพ่เก้า เก้าไม้เท้าเลย คือแบบ คุณเป็นคนแบบคืออึดถึกทน คือลุยต่ออุปสรรคต่างๆ เจ้าความอึดถึกทนเนี่ยแหละต่ออุปสรรคต่างๆ ทำให้คุณเขามองคุณว่าคุณเป็นผู้หญิงแกร่งแล้ว เขาก็อยากมาดูแลผู้หญิงแกร่งแบบคุณ แล้วก็คุณเป็นคนรอบคอบในการทำงาน ถ้าใครได้ร่วมงานกับคุณแล้วหรือว่า ใครมาขอความคิดเห็นกับคุณเนี่ย งานนั้นหรือสิ่งนั้นๆจะสำเร็จไม่แทบไม่มีการผิดพลาดเลย ด้วยเหตุทั้งหมดนี้นั่นคือเสน่ห์ในตัวคุณที่เขาและคนรอบข้างรักคุณแล้วก็เอ็นดูคุณใส่ ทำให้เขาอะชอบคุณที่ตรงนี้ ความเด็ดเดี่ยว ความเอาใจใส่ ความอ่อนโยน ความสว่างสดใส คือคุณเป็นคนมองโลกในแง่บวกมากๆ นั่นคือเสน่ห์ในตัวคุณที่เขาชอบแล้วก็ที่เขาปลื้มนะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่สำรับที่หนึ่งค่ะ ทีนี้มาถึงคนที่เลือกสำรับไพ่กองที่สองนะคะ เขาชอบอะไรในตัวเรา ในตัวคุณเสน่ห์ของเราคืออะไร ทีนี้มาดูกันได้ไพ่อัศวินถือถ้วย คุณเป็นคน เขาเรียกว่าคุณเป็นผู้นำทางสังคม มีความโรแมนติก มีความสง่างามโดดเด่นในแบบเฉพาะของคุณที่ใครก็เลียนแบบไม่ได้ มันไม่เหมือนใครเป็นคนอบอุ่นและช่างเจรจา คือรู้จักการเจรจาแบบประนีประนอมได้ดีในบางเหตุการณ์ที่มันแบบตึงเครียด คุณสามารถเปลี่ยนสถานการณ์ เปลี่ยนสถานการณ์ต่างๆที่มันตึงเครียดให้ผ่อนคลายลงได้ แล้วก็ต่อมาคุณได้ไพ่สี่ไม้เท้า คุณเป็นคนรู้จักให้รู้จักแบ่งปันผู้อื่น เวลาคุณมีความสุข คุณมักแบ่งความสุขให้กับคนรอบข้างด้วย เป็นคนคอยช่วยเหลือคนอื่นได้ดี หรือว่าแทบตลอดเวลาเลย เวลาคุณมีความสุข หรือว่าเวลาคุณเห็นใครทุกข์ เห็นใครเดือดร้อน ถ้าคุณช่วยได้ คุณก็จะช่วย การเป็นคนที่รู้จักให้ รู้จักแบ่งปัน รู้จักช่วยเหลือ ช่วยเหลือผู้อื่น นั่นคือเสน่ห์ในตัวคุณเอง ทีนี้ต่อมาเป็นไพ่นักบวช Hierophant บวก Justice เลยนะคะ อ่า สองไพ่เนี้ย คือความหมายเขาจะคล้ายๆกัน คุณเป็นคนที่มีความคิด มีความเชื่อเป็นของตัวเอง คนที่มีความคิดเป็นของตัวเอง นั่นก็คือเสน่ห์อย่างหนึ่งนะ คือคุณจะไม่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่โอนออก ไม่ ไม่คล้อยตามคนอื่นได้ง่าย คือใครมาเป่าหูคุณไม่ได้ง่ายๆอ่ะ เป็นคนที่มีความยุติธรรมต่อสิ่งต่างๆ รู้ว่าสิ่งไหนผิด สิ่งไหนถูก แล้วก็ต่อมาเป็นไพ่ สามถ้วย ไพ่สามถ้วยคุณสามารถเติมเต็มความสุข หรือเติมเต็มทุกๆอย่างที่เขาที่เขาคนนั้นน่ะขาดหายไปหรือเขาไม่มีคุณมีความคิดสร้างสรรค์ในการแก้ปัญหาต่างๆได้ดีและสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆของคนรอบข้างของคุณได้ดีอีกด้วย คือสมมติว่าเขา เขาทำอะไรไม่ได้แต่คุณไปพูดไปแบบ ไปให้ความคิดแปลกๆที่เป็นความคิดของคุณเองที่แบบเอ้ยเขาเขาคิดไม่ถึง แต่คุณไปเสริมไปเติมไปแต่งให้ชีวิตเขาเหมือนมีความหมายมากยิ่งขึ้น ทีนี้มาไพ่สองดาบคุณสามารถคุมอารมณ์ความรู้สึกต่างๆได้ดี มีการหยุดพักคิด เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาโดยที่ไม่ต้องทะเลาะหรือคุณเองไม่ชอบการแข่งแย่งชิงดีกับใครคุณมีความสงบในจิตใจแล้วก็เด็ดเดี่ยวในการตัดสินใจทีนี้ต่อมาได้ไพ่ King of Cups คุณมีความมั่นคงทางอารมณ์แม้จะอยู่ในสถานการณ์ที่ขุ่นมัวหรือเหตุการณ์แย่ๆคุณสามารถควบคุมอารมณ์และจิตใจตัวเองได้ดีเป็นคนที่สุขุมแต่ใครอยู่ด้วยจะรู้สึกถึงความอบอุ่นในตัวคุณความอบอุ่นในจิตใจคุณ ถืออืมคือที่บอกคุณควบคุมอารมณ์ได้ดีเนี่ยไม่ใช่การเก็บ เก็บกดความรู้สึกเอาไว้นะแต่เรียกได้ว่าสามารถที่จะยอมรับเข้าใจ ในสถานการณ์ในความรู้สึกนั้นๆได้เป็นอย่างดี ทีนี้ต่อมาคุณได้ไพ่ อ่า เจ็ดดาบ อ๋อขอโทษค่ะหกดาบ คือตัวคุณเป็นคนที่มีมุ่งมั่นเดินไปข้างหน้า สามารถทิ้งอดีตที่เจ็บปวด หรือว่าเรื่องราวต่างๆที่ไม่ดีไว้ข้างหลังได้ แล้วก้าวไปข้างหน้าอย่างสง่างาม คือคุณมีบาดแผลเหมือนกันนะ บาดแผลเต็มหลัง แต่ว่าคุณไม่สนใจในอดีต คุณไม่สนใจเหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้ว คุณสามารถเดินหน้า ของคุณได้เต็มที่เดินหน้าเพื่อสิ่งที่มันดีกว่า เพื่ออนาคตที่มันดีกว่า คุณทิ้ง บาดแผลทิ้งอะไรที่มัน ทำร้ายตัวเองไว้ข้างหลังได้ดี ทีนี้มา เอ่อ ไพ่ต่อมานะคะ ในความสุขุมรอบคอบหรือการที่คุณเป็นคนที่เชื่อมั่นและมีความคิดเป็นของตัวเองทำให้เขาดูคุณเป็นคนน่าค้นหาหลงไหลไปกับเสน่ห์ความแข็งแกร่งแต่อ่อนโยนของคุณ ทีนี้มาราชินีถือเหรียญสรุปแล้วคุณมีความอบอุ่น ใครอยู่ใกล้คุณก็มีความอบอุ่น คุณสามารถดูแลตัวเองแล้วก็คนอื่นได้ดี มี นิสัยความเป็นแม่ ความเป็นผู้หญิงผู้ใหญ่สูง เป็นคนที่มองโลกตามความจริง ไม่ใช่คนที่แบบเพ้อฝันไปวันๆ ใครที่อยู่ใกล้คุณก็สัมผัสได้ถึงความโชคดี คือคุณสามารถพร้อมที่จะมอบความสุขมอบพร้อมที่จะมอบความโชคดี พร้อมที่จะดูแลคนอื่น ได้ดีพอๆกับการที่คุณดูแลคุณดูแลตัวเอง นั่นคือเสน่ห์อย่างหนึ่งที่เขาชอบคุณทั้งหมดเนี้ยเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่เขาชอบคุณแล้วเขาก็ชอบในความเด็ดเดี่ยวในความอบอุ่นในความแบ่งปันของคุณนะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่สำรับกองที่สองนะคะ สำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่สามนะคะสำรับที่สามเขาชอบอะไรในตัวเราเสน่ห์ของเราคืออะไรไพ่เปิดมาในไพ่สองไม้เท้าคุณเป็นคนที่ทำอะไรมีแบบมีแผนมองถึงอนาคตคุณเป็นคนรู้ว่าต้องทำอย่างไรถึงจะ ถึงจะถึงความสำเร็จที่ตั้งไว้คุณมีพลังในการดำเนินชีวิต มากๆคือคุณรู้ว่า จะต้องทำยังไงจะต้องไปแบบไหนคุณถึงจะไปในสิ่งที่ในเขาเรียกว่าในเป้าหมายที่คุณตั้งไว้คุณเป็นคนมี คุณเป็นคนที่พร้อมหยิบยื่นโอกาสหยิบยื่นความสุขให้กับคนรอบข้างเขาเห็นคุณเขาเห็นคุณเป็นคนที่ทำอะไรไม่ใช่แค่เพ้อฝันแต่คุณเป็นคนที่มุ่งมั่นทำอะไรจริงไม่พูดเพ้อฝันลมๆแล้งๆไม่หวังไม่ให้ความหวังใครล้มๆแล้งลมๆแล้งๆหรือแม้กระทั่งไม่ให้ความหวังล้มล้มล้มแล้งๆกับตัวเองเหมือนกัน คุณมีความสามารถที่ทำอะไรต่างๆแบบรอบคอบมีการวางแผนมาแล้วอย่างดีทำให้ทุกอย่างหรือหน้าที่การงานของคุณมีการผิดพลาดเล็กน้อยมากคุณเป็นคนที่มีความรับผิดชอบต่อสิ่งที่ทำสูงมากคุณเป็นคนมีความคิดสร้างสรรค์ในตัวเองพร้อมกับเปิดรับสิ่งใหม่ๆมีการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆตลอดเวลาเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งเลยทีเดียวคือการไม่หยุดนิ่งในการพัฒนาตัวเองให้ให้มันดีขึ้น ทีนี้คุณมีความเป็นผู้นำสูงมีวิสัยทัศน์ในการมองที่ใช้เหตุผลมามากกว่าอารมณ์คุณมีความคิดมีเหตุมีผลเรียกได้ว่าใครที่ได้รู้จักหรือร่วมงานกับคุณ เอ่อมักหลงเสน่ห์ในการทำงานที่เก่งแบบเฉียบขาด มีความกระตือรือร้น มีแรงผลักดันในตัวเอง และมีเป้าหมายในการดำเนินชีวิต มีการคิดวางแผนแบบเป็นระบบเพื่อให้สิ่ง ที่ต้องทำนั้นน่ะสำเร็จ คุณเป็น คุณเป็นผู้นำทางการงานได้ดี คือคนที่มีความคิดเป็นผู้นำในการทำงานเนี่ย มักจะเป็นอะไรที่หลายๆคนหรือว่าคนรอบข้างเป็นเสน่ห์ของคุณที่เขามองคุณว่าคนนี้เป็นผู้หญิงที่เก่งนะ อะไรแบบนี้อยากอยู่ด้วยอยากทำงานด้วย คุณเป็นคนที่มองโลกในแง่บวก มองโลกในแง่ดี ทีนี้ต่อมาตรงความมั่นใจในตัวเองเนี่ยแหละที่เป็นเสน่ห์ของคุณ ความแข็งแกร่งของคุณ ที่คุณสามารถแก้ปัญหาต่างๆ หรือสถานการณ์ต่างๆ ที่แย่ๆให้มันดีขึ้นได้ คุณเป็นคนรู้ว่าสิ่งไหนจำเป็นหรือไม่จำเป็นต่อชีวิตคุณ คุณสามารถ ทิ้งสิ่งแย่ๆ หรือความคิดด้านลบไว้ข้างหลัง มีความคล่องแคล่ว ไม่ค่อยเอื่อยเฉื่อย มีความกระตือรือร้น กระฉับกระเฉง คุณสามารถก้าวผ่านอุปสรรคต่างๆไปได้ นั่นคือเสน่ห์ในความแข็งแรงของคุณ เขาหรือคนรอบข้างประทับใจคุณมาก ตรงไหนรู้ไหม ตรงที่เวลาคุณมีปัญหา หรือว่าคุณเจออุปสรรคที่ทำให้ตัวคุณเองอ่อนแอ คุณจะไม่พาตัวเองอ่อนแอนาน คุณจะสามารถพาตัวเองลุกขึ้นยืน พาตัวเองผ่านความมืดมนไปได้ด้วยดี โดยที่ใครๆก็คาดไม่ถึง คุณมีเสน่ห์ตรงที่คุณหยิบยื่นความรัก ความจริงใจ แบ่งความสุขให้คนรอบข้างเป็นประจำ แล้วเขาคนนั้นก็มองว่าคุณรู้จักนิสัยใจคอเขาดี คือคุณมีความใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆของเขาที่เขาว่าประทับใจ คุณเป็นคนมีความมุ่งมั่นในจิตใจ คุณเป็นคนที่ทำงานหรือสร้างเนื้อสร้างตัวได้ด้วยตัวเอง คล้ายๆว่าเป็นผู้หญิงที่หาเงินด้วยตัวเอง หาเลี้ยงครอบครัว หาเลี้ยง ตัวเองได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาใคร คุณฝ่าฟันชีวิตอุปสรรคด้วยความมุ่งมั่นเด็ดเดี่ยว พูดง่ายๆก็คือเป็นคนที่ดูแลตัวเองได้ดีจนเขาหรือใครๆก็อยากมาดูแลคนที่เข้มแข็งเด็ดเดี่ยวอย่างคุณ ทีนี้สำหรับคนที่เลือกไพ่สำรับที่สามนะคะ อาจมีตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างนะคะ ให้ดูเพื่อเป็นความบันเทิงความสนุกนะคะ ไม่อินหรือว่าไม่ซีเรียสมากจนเกินไปนะคะ